เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิจราจร โดยท่านพระเอกฤทธิ์ ณ ประภา ประธาน ได้เปิดประชุมสมัยวิสามัญครั้งที่หนึ่ง
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน
ว่าด้วยกฎบังคับของมูลนิธิจราจร
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรานี
และแต่งตั้งผอ.ประจำ
้ โครงการช่วยเหลือด้านจราจรทั่วทุกที่
สน. สภ. และ จังหวัด
มูลนิธิจราจรนี้ช่วยเหลือด้วยใจ
ผู้สื่อข่าวแจ้งว่า
ด้วยจิตอาสาด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น
สำหรับการแต่งตั้ง ผอ. ทุกส่วนนั้น
พร้อมจะสร้างสรรค์การจราจรให้ปลอดภัย
จะมีผลบังคับตั้งแต่วันที่มีการประชุม และ
มูลนิธิจราจรสนองนโยบาย
คณะกรรมการลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์
เพื่อประเทศไทยทั้งภาครัฐและเอกชน รวมพลังช่วยเหลือทุกกิจกรรม เช้ายันค่ำยอมตรากตรำสู้ทน ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จราจรทุกคน
อะไรกับอุบัติเหตุบนท้องถนน นะครับ
ทำเพื่อปวงชนมูลนิธิจราจ
ก็ตามที่เราปรากฏข่าวตาม สื่อโทรทัศน์เยอะแยะเลยนะครับแค่ขับรถปาดหน้ากันก็ลงมามีเรื่องมาเคาะกระจกมามีเรื่องกัน
ร มูลนิธิจราจรตั้ง ช่วยทั่วทุกถิ่นการเดินทางของราษฎ
นะครับ หลายๆท่านมาเล่าให้ผมฟังนะครับว่า
ร
บางทีขับรถดีๆก็มีคนมา
เพื่อความปลอดภัยช่วยเหลือได้
มาเอาเรื่องแล้วอะไรเงี้ยครับเราบนท้องถนนเนี่ย
ปลอดภัยแน่นอนมูลนิธิจราจรจิตอาสา
เราเป็นกำลังส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นใจเย็นลงอะไรเงี้ยครับ
รวมพลังสร้างสรรค์เพื่อแผ่นดิน
ประสบการณ์เดิมๆนะครับ แล้วก็หวังว่าพี่เปียมีทำให้เก่าอยู่สองแสนคนนะครับ
ทำมาหากินต้องใช้งบมากมายนักหนา
พอดึงเข้ามาเป็นมูลที่และอีกเรื่องหนึ่งครับที่ว่าพวกเราน่าจะเคยเห็นนะครับว่าคนที่โบกรถตามถนนเยอะแยะเลยนะครับไม่ได้สวมชุด
โครงการ
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นอาสาเราไปเจอเยอะครับ
ที่
ผมอยากให้เอาแมวมองนะครับท่านผอ.แมวมองกลุ่มนี้ครับ
ประ
เเชิญเป็นสมาชิกเราแล้วก็มารับเราน่าจะมอบเสื้อหรือมอบหมวกอะไรให้เขาฟรีเพราะว่า
พร้อมยอม
เขาทำงานอยู่แล้วประมาณนั้นประมาณนั้นเรามาพิจารณา
ที่จรา
แล้วก็ เราอาจจะจัด ประจำปีนะอาจจะมอบเหรียญหรือ เสื้อสามารถหรือ อะไรแล้วแต่ดีเด่นสมัครอาสาเราแล้วก็จราจรทั่วประเทศให้เราคัดเลือกมานะครับเราอาจจะจัดงานกันสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อให้รู้สึกว่า
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน ศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรา
เราได้ เห็นคุณค่าของงานจราจรนะครับวินัยจราจรสนองวินัยชาติเนี่ยเราเราต้องทำให้มันเข้มแข็งและที่สำคัญคือเรามีช่อง channel นะจะได้ช่วยเหลือครับผมก็ก็โดยปกติผมก็ก็ช่วยเหลือในทางส่วนตัวอยู่อยากจะดึงเข้ามาเป็นทางการนะครับทีนี้ท่านใด มีความเห็นไอเดียอะไรดีๆเรายินดีรับฟังช่วยๆกัน
เพื่อประเทศไทยทั้งภาครัฐและ
นะครับ
มูลนิธิให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้กระทำความผิด
เอกชน รวมพลังช่วยเหลือทุกกิจกรรม
ข้อเจ็ด หลังจากการพิจารณาโทษผู้กระทำความผิให้คณะกรรมการสอบสวนผู้กระทำความผิดนำเรื่องทั้งหมดขึ้นรายงานต่อ
เช้ายัค่ำยอมตรากตรำสู้ ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารทั้งหมดรวมถึงชี้แจงแก่สมา
ถ้ามีสมาชิกมากกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไป เพิ่มให้ได้อีกคัน
ที่
ผอ.จังหวัดนะครับผอ.จังหวัด
ช่วยทั่ว
ได้สี่คัน
การเดินทาง
สี่คันจนถึงสิบคันเลยพอจังหวัดเพราะอะไรเพราะจังหวัดเขาดูแลโรงพักอยู่ในสังกัดของเขาไม่ต่ำกว่าสิบสองโรงพัก
จรจิต
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้กล้องมันมีอยู่แล้วนะเฮ้ยรถใครวะโอ้โหดูที่จราจรโอ้โห
ในรถมากมาย
ขนาดนี้เลยเหรอเสียคันไปเลนพุบเลยเขาก็ถ่ายไว้เสร็จ
ปลอดภัยทั่วหน้า
อย่าไปเอาแบบเหี่ยวนะ
อาสา
แบบเหี่ยวผมอะลูกทีมผมเองอะ ทุกคันติดไปเลนหมดเลยไปงานพระป่ากฐินทีสิบแปดคันมันติดหมดทุกคันแล้วดังโอ้โหจะต้องห้ามกันอะ
ให้ยินดี
เห็นไหมครับ ว้า มันไม่ได้ นะครับแต่เราไม่ได้พาดพิงที่พูดได้เพราะอยู่ในศูนย์เดียวกันนะครับ นะครับก็ สี่แต่รุ่นพี่นะครับก็ให้ความเคารพนับถือนะครับได้รับน้องๆได้มารวมได้ขนาดนี้ นะครับ ส่วนอย่างที่อาจารย์เกียรติก็ดีนะครับที่ว่า ถามเรื่องซับซ้อนนะครับสำหรับผมอยู่ไม่มีการซับซ้อน นะครับคนไหนมาก่อนผมให้เกียรติรุ่นพี่ไม่มีการจัดตั้งที่ทีมงานซับซ้อนไปแน่นอนแยกได้ครับคุยกันได้ นะครับคุยกันได้ ขอให้เราช่วยกันบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากอยู่พี่มีทีมงานมาเลยเข้ามาเลย
ดีครับ ผมอยากได้ยินเสียงพวกเรา เน้นสามคำสาม ให้ให้ผมฟังหน่อยเพราะสองปีแล้วผมไม่ได้ยิน เข้าใจนะฮะอ่ะพร้อมกันเลยนะครับ ทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจจำได้นะครับอ้าวพร้อมกันทุกคนลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นผมชอบมากเลย
เสาแก้วคำพิวงศ์ รองผอ.ฝ่ายข่าวในประเทศ รายงาน ท่านดอกเตอร์ยุพเนตร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน
บรรณาธิการ บริหาร